ครับ
ทีนี้ก็ไง ก็เห็นไหมเนี่ยงานผมอ่ะไม่ใช่ว่าเห็นว่าคนไทยอยากได้ของฟรีนะสิ่งที่ผมให้ผมไม่ได้ให้เพื่อการพาณิชย์แต่ผมให้เพื่อเอาไปแขวนใช้พุทธคุณแล้วก็ไปฝากคนที่ท่านรักเคารพนี่คือเจตนาของเรา
ครับ พี่ใหญ่พอไปตรวจผ่านใบรับรองของอาจารย์โจ๊กหรือของหลายๆที่เนี่ย
ครับ
ทำไมพี่ใหญ่ไม่ขึ้นราคาหลายคนถือโอกาสบอกเฮ้ย
คือผมอะ ไม่ว่าผมจะออกบอกขายว่าองค์ละ 3,000 หรือ 5,000 หรือ 10,000 ก็แล้วแต่
ครับ
ผมมีวัตถุประสงค์ชัดเจน ผมไม่เคยขึ้นราคาพระราคาไหนก็ราคานั้น
ครับ
ที่อื่นยังไงผมไม่รู้แต่ผมเนี่ยมีวัตถุประสงค์คือพระที่ขายได้งานประกวดที่จัดได้เงินเนี่ยเราจะมาสร้างพระใหญ่ก็คือสมเด็จพระโต
ครับ
นะครับที่เราจะต้องมีการบริหารจัดการมีวินัยในการเงินเพื่อที่จะขับเคลื่อนในการสร้างพระ
ครับ
มันก็เลยเป็นแรงผลักดันว่าเราจะต้องทำให้สำเร็จโดยคนคนเดียวทำไม่ได้ต้องอาศัยคนนะครับหลายๆคนนะครับ
ครับ
คือผมพี่